นี่มาจากสายการบินไหนวะเนี่ย
แอร์เอเชียค่ะ
อ่า
สายการบินแอร์เอเชียค่ะ
เอาแย่งดีเฟนอตอีก
ป่ะป่ะ
แต่งครบ
ยังแชร์มาโดนเจ๊
แต่งครบแต่งครบ เดิน ได้ป่ะเด้ได้ป่ะค้างอ่ะไม่ทันละแต่แล้วแต่แล้ว1 2 3 4 5
เบิร์นตายครับ
1 2 3 4 5
ดีนะ
1 2
มันมีหญ้าอยู่ไม่ใช่หรอ
5ยาวยาวบ้า ไม่ต้องเกิด
เลยจะกดกินยาทั้งจะอันนี้อีก
เกือบเอาไหม1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เปล่า
อ้าวหมดแล้ว
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เอ้ย1 2 3 4 5
โคตรกระจอกเลยวะ
เร็วเร็วเร็วพีทเร็วเร็วเร็ว
ต่อแล้วต่อแล้วต่อแต่งแล้วต่อแต่งแล้ว เร็วเร็ว
ปิดเพลงแล้ว
714
เกือบไหมแล้วมั้งทำไมติดเจเมอร์วะ
เออ